คุณถือมีดนะผมเห็น
<laughs> โอ้โห
โอ้ถือมีด
เอ้ย
เข้ายัง
เข้าแล้ว
พิซซ่า
เบอร์เกอร์ พิซซ่า
พิซซ่า เบอร์เกอร์พิซซ่า
เบอร์เกอร์พิซซ่า
เฮ้ยผมเป็นดอร่า
เฮ้ยผมเป็นนายอำเภอ
ไม่ใช่ ผมไม่ได้เป็นดอร่า
เหรอ
โอ้ยดอร่าไม่งเลยปาดผม คุณช่วยผมด้วยดอร่ามันจะปาดผมแล้ว
ไหนวะ
นู่นน่ะมันอยู่ตรงถังขยะคุณไม่เห็นเหรอ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ๊ยจิ๊กจิ๊กจิ๊กผมรอดดอร่าเถื่อน คุณเห็นไหมนะ
เห็นแล้ว
ดอร่าเป็นแน่นอนทัน
เหรอ
คุณถือมีดนะผมเห็น
<laughs> โอ้โห
โอ้ถือมีด
เอ้ย
ว้าว หายตัว
ไม่ไหนวะเอ้ย ผมซื้อ ไม่ทันมาไม่เอไล
คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไร
ผมเป็น innocent แล้วผมก็ตก
โอ้โหผมรู้เลยใครเป็น
โอ้โหผมก็รู้เลยค่ะเป็น
ไดโนเสาร์ AFK คุณยิงมันดิ
บังประตูเลยวะ ไหน มันอยู่ตรงไหน
ไดโนเสาร์ AFK
เหรอ อ๋อ
อ้าว
มันออก
คุณเป็น
รู้เลยค่ะ
murder
เป็นไงวะ
คุณถือมีดไล่ฟันใคร
นักเก็ต ผมกระโดดไม่ได้ <laughs>
โอ้ยคุณเห็นได้ไงอ่ะ ผมล่องหนอยู่นะคุณเห็นได้ไง
รู้เลยใครเป็น
มาร์เก็ต
ชนะเลยเหรอ เป็นไง คุณดูดิผมแอบโคตรเนียนอ่ะ
ผมเป็นมือปืนยีนาย
คุณแอบตรงไหนวะ เอ้ย เออ
ผมรู้จักหน้าคุณก็รู้ยิ้มขนาดนั้น
โหโคตรเนียนอ่ะ โห รู้เลยใครเป็น
อ้าวชนรถไฟตาย
มาม่าแอร์ไลน์
ตายยกลำ
เอ้ย
<laughs>
โหยิงไม่โดนแน่วะ
ยิงอะไรไม่เห็นเจอ sheriff เลย
ก็ไอหัว ใครเป็น
นักเก็ตปาด
นักเก็ตปลา นักเก็ตปลา
มากินไปล่ะ
อ้าวปิดไฟผมทำไม
คุณจะฆ่าผมอ่ะ
คุณกระโดด เอ้ย
คุณอย่าเพิ่งปาดดิผมยังไม่ได้เล่น โอ้ยไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำปาด
เอ้ย
ผมบอกคุณแล้วไง ว้าย ไดโนเสาร์เป็นมันกดดูไม่ได้
โอ้โห เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย ว่า เอ๊ะ คุณเป็นแน่เลยคุณเป็น
ผมยิงคุณตาย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ดำเป็น ไปตก
เอ๊ะ
เฮ้ยเจอลิฟต์อีกแล้ว
เอ๊ะ เธอรีบอีกแล้ว
ไอ้ดำตกตายไปแล้ว
ก็แปลว่าไอ้ดำไม่ได้เป็น
ผมมือปืนมีนาย จงจำไว้ ไอ้ดำตกตายแหละ
ไอ้คนนี้มันแอบโคตรเนียน เอามันจะตก
แอบโคตรเนียนแล้วจะตก
ทำอะไร
ลิซ่า เฮ้ย innocent อีกแล้ว
เอ๊ะ
หนูขึ้นมาตรงนี้ฆาตกรปาด เอ้ยปืนตก โอ้ ลิซ่าโคตรโหด ขนาดเล่นในโทรศัพท์
พิซซ่าคือใคร
คนที่ใช้ skin แพงที่สุด
โคตรโหด
โคตรตึงโคตร
ไปไหนอ่ะ โอ้โหเริ่มโคตรโหดอ่ะ
บอกแล้วไงโคตรโหด
โคตรโหด
โหดจัด
ตาเนี้ยผมจะแอบ โคตรเนียน
ตาเนี้ย ผมจะเป็นโคตรเนียน
อ้าว
ว้า ไอหงเป็น หมวกสีม่วง หรือเปล่า
ตานี้ผมก็จะแอบ
อ้าวตายได้ไงวะ AFK แป๊บเดียวกลับมาผมตาย ไอหมวกคาวบอยผู้หญิงเป็น หรือเปล่า
ไอหมวกไอ skin คุณอะเป็น ไอ
ผมไม่ได้ใช้อันนั้น
skin ไอ ล็อกอิน
มงกุฎเหรอ
ไอเนี่ย เป็น
จะกินที่ใส่มงกุฎอ่ะ
เออ ลิซ่าเล่นโคตรโหดอ่ะ
เอ้ยผมตาย
โอ้
คุณทำอะไร ตายไอ้ดำปาก
ตา ย
โอ้ยเป็ดแอบโคตรเนียนอ่ะ
โห ไอเป็ดแอบโคตรเนียนอะ โห
โอ้ยกากจัง
เป็ดตายการ เออ ถ้าเรา ปิดประตู มัน AFK หรือเปล่า
เอ้ย
ผมแอบพูดเนียน ดูดิ ดูดิ
เอาผมตายได้ไง
คุณดูดิ คุณดูผมดิ
อะไร มันขึ้นไปยังไงเนี่ย
เฮ้ยคุณดูดิ คุณดู
ไอตัวดำฆาตกร
คุณดูข้างบน ใครเป็นนะ ใครเป็นสีดำ โอ้โห คุณเข้าทำเลย
คุณเข้ายัง
ผมเข้าแล้ว แล้วผมได้เป็น murder
มั่วคุณยังไม่ได้เข้า
เข้าแล้ว
มั่ว อยู่คนละห้องเนี่ย ไก่